ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งการทำเชือกจากขวดน้ำครับ แบบง่ายๆครับ ขวดเปล่า ขวดพลาสติก เฮ็ดแบบง่ายๆ คือเริ่มแรก เราต้องมาทำอุปกรณ์ ทำเชือกจากขวดน้ำครับ นี่ครับคือฝาขวด เอามาปาดครับ เอามาปาดอีก เพราะว่าทำเป็นหม่องเสียบมีด ทำง่ายอยู่ครับ นี่ครับ วิธีทำก็แบบง่ายๆครับ นี่ครับ ได้หลายแล้วครับ นี่ครับ คือวิธีการทำเชือกแบบง่ายๆ ง่ายๆ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ เอาไปลองทำลองเบิ่งก็ได้ครับ เพียงเฮามีคัตเตอร์อันหนึ่งครับ ฝาขวด ฝาขวดน้ำครับ เอามาทำแบบนี้แหละครับ แบบตัวอย่างนี่ ท่านก็ได้เชือกไปมัดของได้แล้วครับ แบบง่ายๆ ครับ บางครั้งก็เอาไปมัด มีจำเป็นอยากมัดก็ได้อยู่ครับ ดึงกับมันอยู่ครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ